แค่คลิกก็ได้เงินนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำการทำ Affiliate กับ Priceza Affiliate กันนะครับ ใครที่เคยค้นใน Google เวลาหาสินค้าเนี่ยก็จะเจอเว็บไซต์นี้บ่อยมากๆเลยนะครับ เพราะว่า Priceza เนี่ยเป็นเว็บไซต์ที่เปรียบเทียบราคาหลายๆ แพลตฟอร์มเลยนะครับ ก็มา compare price ให้เราเห็นกันนะครับ จุดเด่นของ Priceza เนี่ยก็คือเราสามารถทำแคมเปญที่เรียกว่า cost per click นะครับ ซี พี ซี คือแค่คลิกก็ได้เงิน เราเอาลิงก์จาก Priceza เนี่ยไปไว้ในเว็บไซต์ใน YouTube ในแฟนเพจของเรานะครับ คนคลิกปุ๊บเราได้ตังค์ทันทีนะครับ ก็เรียกว่า cost per click นั่นเองนะครับ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของ Priceza เนี่ยก็คือใช้งานง่ายมากๆ ผมใช้ช่วงแรกเนี่ยผมก็งงเลย เอ๊ะทำไมมันง่ายจังนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับที่สำคัญเลยสำหรับคนที่ทำ YouTube นะครับ สามารถนะครับเอา Channel YouTube ของเราเนี่ยนะครับไปเชื่อมกับระบบของ Priceza แล้วเวลาที่เจ้าของสินค้าหรือว่าบริการเนี่ยเขาต้องการที่จะสปอนเซอร์เรานะครับเขาจะเจอเราได้ง่ายนะครับ คือแทนที่เจ้าของสินค้าเนี่ยจะต้องติดต่อผ่านเอเจนซี่อะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ ก็ตอนนี้เนี่ยเขาเนี่ยสามารถไปติดต่อที่ Priceza แล้วก็ใน Priceza เนี่ยก็จะมียูทูบเบอร์ใน list ของเขาครับ ก็คือง่ายๆเลยก็คือ Priceza เนี่ยทำตัวเป็นเหมือนเอเจนซี่นั่นเองนะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวไปดูขั้นตอนการสมัครและก็วิธีการต่างๆ ในการที่จะนำมาโปรโมทนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ต่อมานะครับเรามาสมัคร Priceza Affiliate กันนะครับ ก็เข้ามาที่หน้าแรกนี้นะครับ ก็นี่นะครับ ก็รายละเอียดต่างๆนะครับ นี่นี่นะครับ ก็นี่จะเป็นแค่คลิกก็ได้เงินเห็นไหมครับ adjust cost per click นะครับ ก็คลิกก็ได้ตังค์นะครับง่ายๆ แล้วก็จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือนี่เขาก็มีนะครับแบรนด์ชั้นนำเยอะแยะเลยเห็นไหมครับ นี่ประมาณนี้นะครับ ก็มาสมัครกันเลยนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็ใส่อีเมลนะครับ password นะครับ เราก็ใส่ไปนะครับ แปด ตัวนะครับ แล้วก็ ยู อาร์ แอล บนเว็บไซต์นะครับ อันนี้ก็ใส่ไปนะครับ คือเรามีแฟนเพจนะครับ อันนี้เนี่ยเขาก็จะมีเว็บไซต์นะครับ แฟนเพจ YouTube Twitter อื่นๆนะครับ ก็เรามีอะไรเราก็ใส่ไปนะครับ ถ้าไม่มีเราก็ไปสร้างมานะครับ ก็คืออย่างเช่นเราไปสร้างแฟนเพจมาอย่างนี้นะครับ อ่าอันนี้ผมก็ใส่แฟนเพจของผมไปนะครับ แล้วก็ผู้แนะนำนะครับ ก็ใส่ชื่อผมก็ได้นะครับ อันนี้ประเภทของผู้สมัครนะครับ ก็เป็นบุคคลหรือว่าบริษัทนะครับ อันนี้ก็ใส่ไป อันนี้ครับ ก็ยอมรับเงื่อนไขแล้วก็กดลงทะเบียนได้เลยนะครับ อืม ลงทะเบียนสำเร็จนะครับ ง่ายขนาดนี้เลยนะครับ อ่ะ เห็นไหมครับ สมัครโคตรง่ายนะครับ ระบบของเขาเนี่ยจะเป็นอะไรที่ง่ายมากๆเลยนะครับ ง่ายจนงงเลยนะครับเนี่ย แล้วก็นี่สามารถแอดไลน์นะครับ แอดไลน์เข้าไปสอบถามอะไรกับเขาก็ได้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เรามาในเรื่องของตั้งค่านะครับ ตั้งค่ารายได้ ตั้งค่ารับเงินก่อนนะครับ ก็มาที่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ตรงมุมขวาบนนะครับ แล้วก็ edit profile นะครับ ตรงนี้เนี่ยเราก็ใส่นะครับ อันนี้ชื่อนะครับ นามสกุลนะครับ อันนี้ใส่ไปนะครับ password นะครับ อันนี้ไม่มีอะไรเราใส่ไปเรียบร้อยแล้ว เบอร์โทรนะครับ ไอ้ดอกจันสีแดงเนี่ยคือเขาให้ใส่นะครับ แล้วก็เว็บไซต์นะครับ เว็บไซต์ชื่อเว็บไซต์ชื่อว่าอะไรนะครับ ก็คือเป็นในโซเชียลมีเดียเนี่ยเพจหรือว่าเว็บไซต์ของเราเนี่ยชื่ออะไรเราก็ใส่ลงไป นี่ก็เป็น ยู อาร์ แอล เว็บไซต์ของเรานะครับ ใครไม่มีเว็บไซต์ไม่มีอะไรเลยเนี่ยก็ไปสร้างเลยครับแฟนเพจ Twitter นะครับ TikTok อะไรก็เอา ยู อาร์ แอล เนี่ยมาใส่ตรงนี้นะครับ มันไม่มีดอกจันสีแดงเนี่ยเราก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับอันนี้อ่าแล้วก็มาถึงตรงสำคัญเลยก็คือนะครับ payment นะครับ อันเนี้ย payment เราก็ใส่ไปเลยนะครับ เป็นบุคคลหรือว่าบริษัทนะครับ ก็ใส่ให้เรียบร้อย ซึ่งเวลาเขาจ่ายเงินมาเนี่ยเขาจะหักภาษีนะที่จ่ายแล้วนะครับ ก็คือข้อมูลมันจะไปโชว์ที่สรรพากรด้วยนะครับ อันนี้ก็อย่าลืมนะครับ ถ้าเราได้รายได้มาก็อย่าลืมเอารายได้เนี่ยไปยื่นภาษีด้วยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของ ไอ ดี นะครับ ก็คือบัตรประชาชนนะครับ ใครไม่มีบัตรประชาชนก็ใช้เป็นพาสปอร์ตนะครับ ก็อัปโหลดรูปขึ้นไปนะครับ ต่อไปก็เป็น Bank Account นะครับ ก็คือ Book Bank นั่นเองนะครับนะ Book Bank ก็ใส่เลขบัญชีธนาคารนะครับ อันนี้ก็อัปโหลดรูปภาพหน้า Book Bank ขึ้นไปนะครับ อันนี้ก็เลขบัตรประชาชนหรือว่าเลขพาสปอร์ตนะครับ ต่อไปก็เป็น Bank Account นะครับ ก็คือธนาคารอะไรนะครับ อันนี้ก็ใส่ชื่อธนาคารไปนะครับ ต่อไปก็เป็น Bank Name นะครับ ก็คือธนาคารนะครับ ธนาคารอะไรแล้วก็เลือกเลยนะครับ อันนี้เราก็เลือกไปนะครับ แล้วก็ Branch Code นะครับ ก็คือสาขาอะไรนะครับ อันนี้เขาก็แนะนำว่าเป็นธนาคารกสิกรนะครับ อันนี้เนี่ยถ้าเราไม่รู้จักว่า branch code มันคืออะไรนะครับ เราก็โทรไปถามที่ธนาคารก็ได้ครับว่าสาขาธนาคารอะไรนะครับ นี่เอาเพื่อชัวร์ๆนะครับ Google นี่อาจจะไม่แม่นนะครับ นี่นะครับ อ๋อ นี่เขามีตัวอย่างให้แล้วนะครับ ก็คือเราเปิด Book Bank ของเรานะครับ แล้วก็นี่นะครับ branch code ก็อยู่ตรงนี้นะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ ก็เรียบร้อยก็กด submit นะครับ อันนี้ก็คืออย่างแรกก็คือการตั้งค่าบัญชีรับเงินนะครับ ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูเมนูต่างๆกันก่อนนะครับ ก็ภาพรวมว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ก็รายได้นะครับ นี่รายได้ก็อยู่ตรงนี้นะครับ กี่คลิกมีกี่ออเดอร์นะครับ แล้วก็ค่าคอมมิชชั่นได้เท่าไหร่นะครับ นี่เราก็ดูตรงนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นอัปเดตต่างๆนะครับ แล้วก็เราก็เช็คว่ามันมีแคมเปญใหม่ๆ มันมีอะไรใหม่ๆนะครับ อันนี้ร้านค้าแนะนำนะครับ อันนี้เราก็จะเห็นว่ามันมี Shopee นะครับ ซี โอ เอ็ม เอ็ม เนี่ยย่อมาจาก Commission นะครับ เนี่ย ซี โอ เอ็ม เอ็ม เนี่ย Commission ส่วน ซี พี ซี นะครับ ก็คือคลิกแล้วได้เงินนะครับ อย่าง knock knock dot com เนี่ยก็น่าจะรู้จักนะครับ เป็นเว็บไซต์ที่ขายพวกของในบ้านนะครับ พวกอุปกรณ์ช่างอะไรประมาณนี้นะครับ เอ เอ็น ซี Broker นะครับ ประกันนะ แล้วก็อันนี้ก็ ซี พี ซี นะครับ ก็คือคลิกแล้วได้ตังค์นะครับ อันนี้ก็ ซี โอ เอ็ม เอ็ม เนี่ยก็คือซื้อสินค้าแล้วถึงจะได้ตังค์นะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นสินค้าแนะนำนะครับ ก็คือตอนนี้เนี่ยอะไรน่าสนใจเนี่ยเขาก็จะมา list แล้วก็ให้เราไปโปรโมทนะครับ วิธีการเอาลิงก์ไปโปรโมทเนี่ยก็ประมาณนี้กด get link แบบนี้นะครับ นี่มันก็จะมีหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะครับ เราก็เลือกเลยครับว่าเราจะไปโปรโมทช่องทางไหนนะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ใส่ ยู อาร์ แอล อ่ะนะครับ ถ้าเป็น Facebook เราก็ใส่นะครับ ชื่อแคมเปญอย่างเงี้ยครับ แล้วก็กด generate นะครับ เป็นเว็บไซต์นะครับ เราก็ใส่นะครับ ชื่อแคมเปญนะครับ ใส่อะไรก็ได้นะครับ เสร็จแล้วก็กด generate นะครับ นี่นะครับ เราก็จะได้นะครับ ลิงก์ short link นะครับ คือเขาย่อมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นราคา .is นะครับ อันนี้ก็เป็น copy link เนี่ย แล้วก็นำลิงก์เนี่ยไปโปรโมทได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ ที่ผมบอกว่ามันง่ายโคตรๆเนี่ย เพราะว่าเนี่ยเราไม่ต้องไปสมัครแคมปงแคมเปญอะไรให้มันยุ่งยากนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ โปรโมทได้ละ ง่ายไหมครับ อันนี้ก็ภาพรวมหน้าแรกครับ หน้าต่อไปก็จะเป็นนะครับ Link Generator นะครับ อันนี้เนี่ยก็จะเข้ามาในส่วนของการ get link แบบละเอียดแล้วนะครับ ก็อย่างเช่นนะครับ ตรงนี้เนี่ยอันแรกเนี่ยเขาก็ให้พิมพ์ keyword ลงไป แล้วก็ค้นหาเขาจะค้นหามาให้เรานะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับอ่ะผมหาคำว่านะครับผ้าอ้อมเนี่ยนะครับ นี่นะครับ แล้วกด search นะครับ อ่ะเขาก็จะมีนะครับเนี่ยลิงก์มาให้เรานะครับ อันนี้ก็จะเป็น Shopee นะครับ Lazada นะครับ อันนี้เราก็เลือกทำได้เลยนะครับ เขาก็จะรวมๆลิงก์มาหลาย ๆ อย่างนะครับ นี่นะครับ ค่าคอมเป็นอะไรนะครับ เป็นคอมมิชชั่นนะครับ ราคานะครับ นี่นะครับ แล้วก็เราอยากจะได้สินค้าตัวไหนเราก็กด get link นะครับ อ่า นี่เราก็ทำเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ generate แล้วก็เราก็เอาลิงก์ไปโปรโมทได้เลยนะครับ นี่นะครับ ง่ายมาก ๆ เลยเห็นไหมครับ อันต่อไปก็เป็น widget generator นะครับ widget เนี่ยก็สำหรับคนที่มีเว็บไซต์นะครับ เราก็ใส่เว็บไซต์ลงไปนะครับ แล้วเราก็กด generate นะครับ อันนี้ใครที่เป็นเจ้าของเว็บไซต์เนี่ยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ผมลองพิมพ์เว็บไซต์ของผมลงไปนะครับ อ่า แล้วผมก็ อ่านะครับ กด generate นะครับ นี่นะครับ ก็เราก็สามารถนะครับเอาอันนี้สคริปต์นี้นะครับ ก็เอาไปวางไว้ในตัวของ WordPress theme ของเราได้เลยนะครับ ก็ใครที่ทำพวก เอช ที เอ็ม แอล code เป็นเนี่ยนะครับ ก็จะง่ายนะครับ ใครที่ทำไม่เป็นก็ไปดูคอร์สที่ผมสอนทำบล็อกนะครับ อันนี้ก็ไม่ยากนะครับ widget ก็เหมือนกับแบนเนอร์ครับ แต่ว่า widget เนี่ยมันจะเลื่อนไปเลื่อนมาได้นะครับ อันนี้ประมาณนี้นะครับ แท็บต่อไปก็จะเป็น overall report นะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรครับ ก็ดูว่า สิบสี่ วันนะครับ ที่ผ่านมา เก้าสิบ วันตลอดอายุอะไรพวกนี้นะครับ เราได้รายได้เท่าไหร่นะครับ อันนี้เราก็มาดูตรงนี้นะครับ นี่ง่ายครับ payment console นะครับ อันนี้ก็สรุปรายได้นะครับ ก็การจ่ายเงินอะไรก็เราก็มาดูตรงนี้นะครับ Social Media Connection นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของที่ผมบอกนะครับว่าเราสามารถนะครับ ถ้าเราเป็นยูทูบเบอร์เนี่ย เราสามารถ connect กับ YouTube Channel ของเรานะครับ เพื่อที่ว่าอะไรนะครับ ก็คือเขาก็จะนะครับมีโอกาสที่จะได้สปอนเซอร์คอนเทนต์นะครับ ก็คือสปอนเซอร์ก็จะมาติดต่อเรานะครับ Priceza ทำตัวเสมือนเป็นเอเจนซี่นะครับ เพื่อที่จะสมมุติว่าเขามีสินค้าหรือว่าบริการมาติดต่อ Priceza เนี่ย Priceza ก็จะมาหาเนี่ยครับว่าเออมี YouTube Channel ช่องไหนที่เข้าข่ายนะครับ ก็คือสินค้าบริการเนี่ยจะเหมาะสมกันนะครับ matching กันนะครับ แล้วก็ก็มานำเสนอนะครับว่าอ่ะทำโฆษณารีวิวอะไรประมาณนี้นะครับเนี่ยก็คือเป็นส่วนที่เสริมขึ้นมานะครับ ก็ง่ายๆก็คือ Priceza เป็นทำตัวเสมือนเอเจนซี่แล้วก็เป็น Affiliate Network นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็คร่าวๆนะครับ ทั้งหมดนะครับง่ายๆนะครับ มีแค่นี้เองนะครับ เพราะว่า Priceza นี่เป็น Affiliate Network ที่ผมคิดว่า ง่ายที่สุดละนะครับ ไม่เคยเจออะไรมันง่ายขนาดนี้มาก่อนนะครับ ก็มีปัญหาอะไรเนี่ยก็แอดไลน์ตรงนี้นะครับ ซ้ายมือนะครับล่างสุดเพื่อนลงไปนะครับ ส่วนคู่มือการใช้งานนะครับ ดาวน์โหลดเข้าไปอ่านใน พี ดี เอฟ ตรงนี้ได้นะครับอ่าประมาณนี้นะครับ ก็ทั้งหมดนี้เนี่ยก็เป็นการสมัครนะครับ แล้วก็เมนูการใช้งานต่างๆของ Priceza Affiliate นะครับ จะเห็นว่าง่ายมากๆเลยนะครับ แล้วก็สามารถสร้างรายได้ได้ทันทีนะครับ มีทั้งประเภทคลิกแล้วได้เงินนะครับ หรือว่าต้องไปซื้อแล้วก็ได้ค่าคอมอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ใครที่ทำ performance ดีเนี่ยนะครับ บางทีเนี่ยเขาก็มีแคมเปญพิเศษมาให้อะไรอย่างนี้นะครับ ก็ลองไปดูกันนะครับว่าเราชอบสินค้าอะไร เรามีอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็ไปโปรโมทดูนะครับ ง่ายๆครับ อันนี้เนี่ยสำหรับใครที่อยากจะลองดูทางเลือกอื่นนะครับ นอกจาก Lazada แล้วก็ Shopee มันมี Affiliate อย่างอื่นให้ทำไหมนะครับ อย่าง Priceza เนี่ยก็มี nocnoc ดอท คอม อย่างนี้นะครับ โอเคครับ ประมาณนี้นะครับ ใครมีคำถามอะไรก็ไปคุยกันในกลุ่ม Facebook Group เซียนเป็ดนะครับ โอเคครับ ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมนะครับ ช่วยผมกดไลค์ กดไลค์ กดแชร์นะครับ แล้วก็กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ พบกันใหม่วิดีโอหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ